เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ชวายพี่สวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้ารถสวยๆถูกๆท่านผู้ชมได้เลือกซื้อกันอีกแล้วนะครับคันนี้ Honda Civic ตาโตครับราคาเพียง 29,000 บาทเองโคตรถูกเลยครับสภาพก็ดีด้วยพร้อมใช้พร้อมเดินทางไกลได้สบายเครื่อง 1.5 เครื่องดีครับเดินนิ่งวิ่งทางไกลสบายไม่มีปัญหา เกียร์ธรรมดาไม่เด้งไม่หลุดกระจกไฟฟ้าใช้ได้ครบเล่มเอกสารครบโอนครับ สีสวยรอบคันแม็กเวลเงาวับ ภายในก็สะอาดสมบูรณ์นะครับเบาะสภาพดีไม่ขาดกระจกไฟฟ้า4 บานเกียร์ธรรมดาเข้าครบทุกเกียร์แผงคอนโซลไม่แตกหักไม่ชำรุด ท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนครับคันนี้อยู่นครสวรรค์ เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเช่นเดิมนะครับจะนัดดูรถนัดทดลองขับติดต่อโดยตรงได้เลยครับถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ เครื่อง VTEC นะครับขับดีวิ่งดีแน่นอนคันหน้าเดิมๆบางๆรูน็อตยังกลม รอยพับรอยอาร์คยังอยู่ครบไม่มีชนหนักครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้ายังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ